The boy I knew before never have done that. The boy I knew before would always treat me.
อ่ามาดูของขายกุ๊กกิ๊กน่ารักกันบ้างนะฮะโอ้โหแต่ละอย่างนี่ผมว่าต้องถูกใจคุณผู้หญิงแน่ๆเลยนะน้องนาโนเป็นไง
ได้เลยค่ะ ค่ะ
ชอบทุกอย่างเลยค่ะ
เห็นบอกว่ามีทั้งของคนไทยและของ
ใช่ค่ะ
ต่างชาติด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ยกตัวอย่างมาดีกว่าอะไรมาจากไหนยังไง
ก็ อย่างอย่างพวก stationery ของที่ร้านส่วนใหญ่มาจากญี่ปุ่นเพราะญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ผลิต
ครับ
stationery แบบ
กุ๊กกิ๊ก
ดีแล้วก็แบบคุณภาพก็ดีด้วยอย่างพวกแบบเออมีจะมีแบบมี masking tape
masking tape นี่เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
อ่า masking tape เนี่ยเอาไว้ติด
ตกแต่ง
ตกแต่งอะไรอย่างเงี้ยได้แล้วก็เขียนลงไปได้ด้วยนะคะอย่างแบบเหมือนกับว่าบนม้วนอย่างเงี้ยค่ะเราก็เขียนแล้วม้วนหนึ่งยาวสิบเมตร
อ๋อ
ใช้ได้นาน คือใช้แทนการ wrapping ก็ได้ มันค่อนข้างแบบเหมือนเป็น eco item reuse ได้ด้วยติดแล้วเวลาลอกบนกระดาษกระดาษไม่ถลอก
อ๋อ
อืมใช่ ค่อนข้างแบบมีมีประโยชน์ใช้สอยค่อนข้างเยอะ
Is it true what they say? 'Cause I don't wanna be alone.
ของไทยบ้าง
ของไทยเนี่ยก็จะเป็นพวกแบบงานพวกเซรามิกงาน
นี่ของไทยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ย
น่ารักค่ะ
เหมือนของญี่ปุ่นเลยอะ
เออน่ารักอันนี้เราเราสั่งเขาทำแบบนี้หรือว่าเขาทำของเขาอยู่แล้วเป็น
ค่ะ เขามีของเขาอยู่แล้วเราก็แค่เหมือนกับ select มาว่าอันนี้เป็นแบบ pattern ที่เราคิดว่าดีนะเข้ากับที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะก็จะมีทั้งสองแบบแบบที่สั่งทำก็มีอย่างงานไม้ก็
อ๋อ
ก็จะมีแบบหลากหลายเลยค่ะพวกช้อนไม้แบบพายไม้ตะเกียบไม้อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นงานของไทย
ครับ อื
ค่ะ
ม
Is it true what they say? 'Cause I don't wanna be alone. Is it true what they say? 'Cause I don't wanna be alone. Oh, is
นี่อะไรครับ
อันนี้นะคะเป็นกระดาษห่อของขวัญค่ะ นึกไม่ออกใช่ไหมคะว่า
อืม
อืม
แผ่นแค่นี้จะเป็นกระดาษของขวัญก็คือมันกางออกมาก็จะเป็นไซส์กระดาษของขวัญเท่าไซส์มาตรฐาน
ใช่ ครับผม
ค่ะอันนี้เป็นแบรนด์ชื่อ A Piece of Paper นะคะ
ฮะ
ค่ะเอ่อคอนเซปต์ของเอ่อคนที่ทำเนี่ยก็เพราะว่าเขาอยากให้กระดาษของขวัญนะไม่ใช่แค่กระดาษห่อของขวัญคือสามารถเหมือนคนรับแล้วปกติแกะก็ทิ้งเลยแต่อันเนี้ยเอาไป
อืม ครับ
reuse ได้เนื่องจากเขาจะทำรอยปรุเอาไว้เป็นเล็กๆถ้าคุณน็อตดูข้างหลังเขาจะมีวิธีแบบว่าเช่นเอาไปทำเป็นกระดาษโน้ตที่รองแก้วไปพับ
อืม
อ๋อ
ติดทำงานปาร์ตี้อะไรเป็นปกสมุดทำได้เลยก็เป็นถือว่าเป็น eco item ที่จิ๊บก็คิดว่าเออน่ารักจังเลยคนทำไอเดียดีจัง
ของคนไทยปะเนี่ย
ใช่ค่ะของคนไทยค่ะใช่ค่ะถ้าบอกคุณน็อตต้องรู้จักแน่นอนค่ะของน้องแก๊ปค่ะ
นี่ของคนไทยเหรอ ใครครับ น้องแก๊ปน้องแก๊ปผู้ชายขาวๆที่เป็นดารา
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยเขาไม่ธรรมดานะเนี่ยเอออุดหนุนคนไทยกันนะครับผมว่านี่ไอเดียดีมากๆนะครับก็มาซื้อที่นี่
ค่ะ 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 ซื้อที่นี่ได้เลยค่ะมีหลากหลาย
ได้เลยนะฮะ
pattern ให้เลือก
Bought flowers every day. The boy I knew, yeah, yeah, yeah.
Never ever stray.
ร้านเปิดปิดกี่โมง
ค่ะเออร้านก็เปิดทุกวันนะคะเปิดสิบเอ็ดโมงถึงหนึ่งทุ่มค่ะ
สิบเอ็ดโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับอยู่ที่
ค่ะ อยู่ที่เอ่ออาคารเดอะปอร์ติโก้นะคะในซอยหลังสวนก็ถ้าใครมารถไฟฟ้าก็ลงสถานีชิดลมนะคะออกทางออกไปเลขสี่เดินเข้ามาประมาณหกสิบเมตรก็ร้านเออตึกจะอยู่ฝั่งซ้ายร้านอยู่ชั้นสองนะคะถ้าขับรถมาก็มีที่จอดรถด้วย
อืม มีจอดรถด้วย
ใช่ค่ะสะดวกสบาย
สะดวกสบายมากมายนะครับวันนี้ขอบคุณพี่จิ๊บมากเลยครับขอบพระคุณครับขอให้ร้านขายดีนะ
ค่ะ ค่ะโอเค ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ว่างๆจะมาใหม่น่ารักดีชอบ
Once upon a time I thought everything would turn out fine, just like lines in books. And now I'm caught, caught up in a tangled web. All the things you said I bought, like a fool I shouted loud. I don't care what they say. And now it's clear that all of it was made.
หลังจากพาไป ชิมกาแฟในคาเฟ่เก๋ๆนะครับสไตล์ญี่ปุ่นแล้วมานี่อาหารเย็นต้องมาที่นี่เลย
ค่ะ
ชิ
โอะค่ะ
โอะร้านอาหารญี่ปุ่นนี่ศูนย์สี่สิบเก้าเลยนะครับแล้วนี่คุณแก้วเจ้าของร้านนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อายุน้อยอยู่เลย
ยี่สิบเก้าแล้วค่ะ
ยี่สิบเก้าเองเออ
อุ้ย หน้าเด็กมาก
น่าเด็กมากไปไงมาไงมาเปิดร้านอาหารชิโอะร้านอาหารญี่ปุ่น
ก็ไปเรียนทำอาหารที่ญี่ปุ่นมานะคะแล้ว
ไปเรียนอาหารที่ญี่ปุ่นมาเลยเหรออยู่กี่ปีครับ
ใช่ค่ะ สามปีครึ่งค่ะ
เหรอเรียนอะไรบ้างอะ
ก็
ซูชิซาซิมิ
เรียนทุกอย่างค่ะอาหารญี่ปุ่นทุกอย่างขนม
อืม
อาหารจีนอาหารฝรั่งเรียนทุกอย่างค่ะ
ขนมด้วยทุกอย่างเลย นี่จะบอกว่าทั้งบนโต๊ะนี่ฝีมือคุณแก้วหมดเลย
ใช่แล้วค่ะ
การดีไซน์อาหารก็ฝีมือคุณแก้วหมดเลยทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงสนใจในอาหารญี่ปุ่น
เอ่อเริ่มจากชอบกินค่ะแล้วก็อยากทำได้ก็เลยอยากไปเรียนที่ต้นกำเนิดเลยก็เลยไปเรียนที่ญี่ปุ่น
ครับ โอ้โห นี่ตั้งใจมากเลยนะ
สุดยอด
ตั้งใจ
เออแล้วชื่อร้านมาจากไหนชิโอะ
ชิโอแปลว่าเกลือค่ะ
เกลือ
เกลือค่ะ
หมายความว่าอาหารทุกจานใส่เกลือหรือเค็มเป็นพิเศษหรือยังไง
เออ <laughs> เป็นเครื่องปรุงที่ชอบค่ะก็เลยชอบที่สุดก็เลยเอามาตั้งเป็นชื่อร้านค่ะ
อื
อ๋อที่มาที่ไปก็คือชอบเกลือ
ม
ใช่ค่ะ
ตอนไปอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยเรียนไปด้วย
กิน
กินเกลือไป
กินเกลือไป
กินข้าวไปด้วย
ด้วย
ด้วย
กินเกลือไปด้วยกินข้าวคลุกเกลือไปด้วย <laughs> ก็เลยชอบเกลือพิเศษพูดถึงสไตล์อาหารญี่ปุ่นของร้านชิโอะดีกว่าครับคือสไตล์ไงครับ
เออ มันเป็นสไตล์โยโชคุค่ะ
นะยากแล้วไง
โยโชคุ
โยโชกุ
โยโชคุก็สำหรับคนญี่ปุ่นโยโชคุถือเป็นอาหารประเภทหนึ่งอาหารญี่ปุ่นประเภทหนึ่ง
อืม
แต่เป็นอาหารฝรั่งของคนญี่ปุ่นนะคะเอาทางตะวันตกมาดัดแปลงเป็นของตัวเองค่ะ
อ๋อ
เหมือนซูชิเหมือนราเมงโยโชคุเป็นอาหารญี่ปุ่นประเภทหนึ่งค่ะ
ครับ อืมแล้วโยชุกุที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรที่อยู่บนบนโต๊ะนี่มันมีอะไรบ้าง
ก็จะเป็น อันนี้คือเป็นโคโรเกะก็คือคอกเก้ของฝรั่งเศส
ครับ
แต่คนญี่ปุ่นถ้าเอามาทำเขาจะทำอาหารฝรั่งให้รสชาติทานง่ายแล้วก็เบาขึ้น
อืม
ถ้าเป็นคนเอเชียจะกินแล้วจะไม่ rich อะค่ะ จะค่อนข้างเบาๆกินแล้วสบายท้องไม่เลี่ยน
เราไม่เลี่ยน อ่าไม่เลี่ยนอ่าโอเคแล้วนี่คืออะไรล่ะเมนูนี้มีชื่อว่า
เอ่อ คันภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกคานิครีมโคโลเกะค่ะ
โอเคก็คือชีสทอด
ปูครีมปูทอด
อ๋อปูคานิอ๋อครีมปูโอเคคานิครีมครับ
ครีมปูทอด ชุบเกล็ดขนมปังทอดค่ะ
โอเคครีมปูชุบเกล็ดขนมปังทอดนี่เป็นอาหารญี่ปุ่นแท้ๆเลย
แท้ๆเลยค่ะ
โอเคต่อมาครับ
อันนี้เป็นทูน่าทาทากิค่ะ
ทูน่าทาทาเกะทาทาเกะคืออะไร
ทาทากิทาทากิคือการทอดเฉพาะผิวให้มันสุกเฉพาะข้างนอกแต่ข้างในยังดิบอยู่
ทาทากิคืออะไร อื
อื
มแล้วน้ำซอสนี่แหละ
ม
ซอสนี่จะออก spicy นิดนึงมันจะใช้มิโซะเป็น base
อืม
อันนี้เป็นสลัดปูนิ่มค่ะ
สลัดปูนิ่ม
สลัดบนนิ่ม
ธรรมดาแต่ที่แตกต่างก็คือ
คือซอส
ซอสอ่ะซอสยังไงครับ
ก็จะเป็นน้ำสลัดญี่ปุ่นจะเป็นโชยุมิโซะมิรินจะเป็นแบบน้ำสลัดญี่ปุ่นแบบสดชื่นค่ะกินแล้วแบบ
อืมอันนี้ก็คือน้ำสลัดก็ทำเองด้วย
เจริญอาหาร ทำเองค่ะ
ทุกอย่างทำเองหมดเลย
ค่ะ
นี่
อันนี้เป็นเหมือน ข้าวหน้าไก่กับไข่ค่ะของญี่ปุ่น
อืม
เขาเรียกโอโอยาโกะดง
อ๋อ
โอยาโกด้งเป็นข้าวหน้าไก่กับไข่
ใช่ค่ะ
เป็นซอส
เป็นไก่เทอริยากิ
ไก่เทริยากิซอสเทริยากิ
ใช่ค่ะ
กับไข่นี่เป็น
เป็นเหมือนออนเซ็นแบบ ตัดออกมามันก็จะไหลออกมา
ไหลออกมานะครับอ๋อ
I've all come back and settled down, and the stupid nightmares hang around with the visions of the one you with now. I know I tried to get you out my broken mind and to leave the past we have behind, but it's no use wishing.